พาทุกคนมาดูที่พักริมน้ำจังหวัดน่านกันค่ะบรรยากาศดีมาก
เปิดออกมานี่ก็จะเป็นริมน้ำเลย เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแม่น้ำมางนะครับเนี่ย
เฮ้ ย
มีภูเขา มีลำธาร ไฮไลท์อยู่ตรงนี้โอ้ย
นี่ สวยมากเห็นไหม
เวลาเรามาที่นี่นะก็จะมีสะพานเนาะเนี่ยเดินมาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่
แล้วมีทุ่งนาอยู่ข้างๆ อันนี้ชื่อว่าบ่อเกลืออินเลิฟนะครับ ติดริมน้ำมางแบบนี้เลย
บรรยากาศดีมาก
แล้วที่นี่แบบที่พักกิจกรรมเยอะมาก มีขับ ATV มีนวดสปา มีอะไรเยอะแยะมากมาย
มีโชว์ควงไฟตอนคืนด้วยโอ้โหอลังการมาก
เอ อ นะครับ เราสามารถสั่งหมูกระทะสั่งอาหารมากินที่ห้องได้
พร้อมกับบรรยากาศริมน้ำเลย
เนี่ยตอนเย็นๆเรามาปั่นจักรยานแบบนี้ได้นะ สวยมากเลย ที่พักเขาจะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ริมน้ำด้วย
ที่นี่เขามี welcome drink ฟรีนะคะทุกคน
นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
<laughs> มาถึงแล้ว
บ่อเกลืออินเลิฟจังหวัดน่านจ้า
<laughs> เวลาเรามาที่นี่นะก็จะมีสะพานเนาะเนี่ยเดินมาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่
แล้วมีทุ่งนาอยู่ข้างๆ
ที่นี่เขามี welcome drink ฟรีนะคะทุกคน
เฮ้ยนี่ขนาดยังไม่เข้าห้องพักนะ <laughs> มีทั้งมุมถ่ายรูปริมน้ำแล้วก็ทุ่งนา
ใช่มีจักรยานให้ปั่นฟรีด้วยนะคะมาแล้วค่ะวางเลยค่ะ
ครบเลย เออ อ่าได้ได้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าตรงนี้ได้เลยครับ
ที่นี่บรรยากาศดีมากล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็มีทุ่งนาแล้วก็ติดริมน้ำบรรยากาศดีนอนฟังเสียงน้ำ
อ่า ใช่ครับ โอ้
สีแดงตัดกับสีเขียว
นี่ <laughs>
จะถูกจะแพงกระแดงไว้ก่อน
มันงามสบอ
ปากกระแดงเสื้อกระแดงพอใส่ลิปฟินเวอร์ท่าปุ๊บสัวปับเออ
<laughs> แล้วเนี่ยที่พักทุกหลังติดริมน้ำแบบนี้เลย
ใช่บรรยากาศดีมากค่ะที่พัก
อืม อันนี้เรามาช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
ตุลา
ต้นเดือนนะเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศแบบนี้เลยนะ เออ
น้ำที่นี่ก็สามารถลงเล่นได้นะคะทุกคน่ที่พักติดริมน้ำบรรยากาศดีแล้วที่นี่เขามีกิจกรรมโชว์ควงไฟตอนกลางคืนด้วยนะคะ
ใช เออ เออตอนกลางคืนมาดูห้องกันครับอ่าอันนี้เป็นบ้านแบบมินิมอลนะเฮ้ย
มาค่ะทุกคน ห้องสวยมากแล้วก็ติดริมน้ำด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ยให้ดูบรรยากาศในห้อง
คือแบบห้องน่านอนมากเฮ้
เออ เฮ้ย
ย
นี
ว้าว่ บรรยากาศดีมากนี่มีมุมให้นั่งเล่นด้วย
เฮ้ย ชอบมุมนี้
เฮ้ย นั่งสบายมากแล้วก็ดูวิว
แล้ว แล้วบ้านเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะครับอ่าออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ เราชอบนั่งมุมนี้มากนั่งฟังเสียงน้ำฟังเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเนี่ย
นี่ แล้วอันที่เราเห็นตรงนี้คือริมน้ำมางนะครับ สามารถมานั่งกองไฟ
ก่อกองไฟ เอ
เออ
อข้างในห้องพักของเรานะคะมาดูว่ามีอะไรบ้าง
นี
มุมนี้นะคะอุ้ยเขามีกาแฟดริปให้ฟรีนี่เป็นชุดดริปกาแฟ
่
นี่ดริปริมน้ำเลย
เออ
แล้วตรงนี้ก็มีการต้มน้ำร้อนมีไดร์เป่าผมแล้วก็มี
ชุดคลุมอ่า
ชุดคลุมให้นะคะเสื้อคลุมให้
แล้วก็มีรองเท้าอะไรนะ slipper
slipper มีน้ำดื่มหุยมุมแต่งตัวของฉัน
มุมโปรด มุมโปรด เห็นไหม อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะ ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาเลย
เป็นห้องแอร์ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็มีตู้เย็นให้ด้วยนี่
เออ นี่นะครับ ผมชอบมากเลยบรรยากาศดีมากเลย เนี่ยเอาดาวลองนั่งนี้
แล้ว พี่ลุงดู
เฮ้ย อันนี้
เขามีดอกให้ด้วยดอกกุหลาบ
เฮ้ย วันนี้
เฮ้ย
ได้ได้หนึ่งดอก
ความเป็นจริงรักต้องมากดถือถือถือ ผีตกเตียงนอนแทกขึ้น
<laughs>
มาดูห้องน้ำ
เออเดี๋ยวไฮไลท์ ไฮไลท์
ไฮไลท์อยู่ที่นี่
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ไปเลย นี
นี่่ อุ้ย
อุ้ย
สำหรับสาวๆนะแช่อ่างฉันมาแช่ได้สองคนเลยแหละ
<laughs> อ่างใหญ่มาก
อ่างใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดาวลงไปให้ดูเลย
ป้า อ่างใหญ่แห้ง
<laughs> แล้วยังไม่พอนะนี่เราต้อง
เปิด เปิดให้ดู
เออโอ้โห
นี่
แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแม่น้ำมางนะครับเนี่ยมีภูเขามีลำธารโอ้โหป่าสีเขียวสดชื่นมากนี่
แล้วก็มีคนสวย
เอ้ย <laughs> พี่เยอะหมดโต๊ะ
ยืนหนึ่งจ้า
นี่นะครับเราสามารถสั่งหมูกระทะสั่งอาหารมากินที่ห้องได้เอ่
ใช
อ
พร้อมกับบรรยากาศริมน้ำเลย
พี่ดาวเขาเปิดเพลงโคมไฟแล้วไปไปปิดปิดก่อน <laughs> ไปดูโคมไฟก่อนไปไป
ข้าจะนั่งกินอยู่นี่ล่ะเขาเปิดไฟเอ้ยเขาเปิดเพลงแล้ว
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปดูควงไฟก่อนอันนี้คือการแสดงควงไฟ ริมน้ำมางนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดน่านเลยอ๋ออุ้ยโอ
ว้า
้
ว
เฮ้ยสวยมาก
สวยมาก
อุ้ย ที่เราเห็นตรงนี้คือ
ริมน้ำเลยอะ
การควงไฟริมน้ำมางนะครับที่จังหวัดน่าน
ว้า ว
เนี่ยตอนเย็นๆเรามาปั่นจักรยานแบบนี้ได้นะสวยมากเลยเฮ้ยตรงนี้บรรยากาศดีมากเออ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่นี่ค่ะทุกคนถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ
แล้วที่เราเห็นตรงนี้คือลำน้ำมางเฮ้ยสวยจริงตรงนี้เห็นไหมเอออันนี้อ่าราคาเท่าไหร่นะเกิดเลิฟ
ใช่ บ้านมินิมอลนะคะราคา สามพันแปดร้อย บาทค่ะราคาต่อสองคนนะคะฟรีอาหารเช้าแล้วก็ฟรี
อ่า
afternoon tea ฟรี welcome drink แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นแล้วก็ตอนกลางคืนมีโชว์ควงไฟให้ดูด้วยโอ้
อ่า เอ อ ก็จะมีรถ เอ ที วี ให้ขี่ด้วยนะเขาคิดยังไงอ่ะพี่
ชั่วโมงละห้าร้อย
ชั่วโมงละห้าร้อยเออดาวสับยกสับยก
นี่แหละของก็สุดพอดีเลย คุณหลานลงทงนะคุณหลาน
<laughs>
<laughs> ขึ้นมาไม่ได้ดินี่
นี่นะครับใครมาพักที่นี่นะมาลองได้นะกิจกรรมขี่ เอ ที วี
ใช่
ขับไปรอบนี้เออนี่นะครับ
คือใครสาย adventure เนาะ
ต้องมาลอง
ขี่ตามทุ่งนาเนี่ยวิวดีมากบรรยากาศดีมาก
ใช่ ที่นี่ก็จะมีสปา
สปาด้วยนะคะ
เอ
ใครเดินทางมาเหนื่อยๆแล้วต้องการแบบสปาที่นี่ก็มีด้วยนะคะ
อ โอ้
มีนวดแบบไหนบ้างคะ
มีนวดไทยกับ สปา
อ๋อ
อ๋อคอบาไหล่
งั้นเอาคอบ่าไหล่ งั้นเอาคอบ่าไหล่
โอ้ ขนลุกว่าบว่า โอ้ย
<laughs> บอกแล้วอย่านอนไหล
เออนอนเลยเสร็จมันไม่ตึง เอ้
<laughs>
ยเฮ็ดยังแต่ห้องไม่อยากเมื่อ
ติดใจหนวดดิ
ติดใจนวดติดใจบรรยากาศที่พักก็ดีค่ะทุกคน
เออ
ใครผ่านมาที่บ่อเกลือหรือว่าจังหวัดน่านแวะมาพักได้นะคะ
มีครบทุกอย่างที่นี่
ใช่บ่อเกลืออินเลิฟนะคะที่พักมีวิวทุ่งนาวิวภูเขาแล้วก็ติดริมน้ำมีสปาให้นวดแบบฟินๆค่ะเออ
อ่า อื้อหือติดใจไม่อยากกลับ
ไม่อยากเมื่อเลยแต่ก็ต้องกลับแล้วค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบา
<laughs> อ่า บ๊ายบาย
ยมาเที่ยวกันเด้อ
<laughs>